สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ ที เค อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ ที เค ก็อยากจะมา Review เปรียบเทียบนะคะ Eyeshadow Palette สอง อันนะคะ ให้ได้ดูกันตัวแรกนะคะ Too Faced Chocolate Bar Palette ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Original ของเขานะ เอ่อ เปรียบเทียบกับ Too Faced Semi Sweet Chocolate Bar Palette ตัวนี้นะคะเอ่ออันนี้เนี่ยเป็นตัวออกใหม่ที่ออกมาตอนปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ ใช้แล้วสักพักหนึ่งรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะได้ฟังความคิดเห็นของ ที เค กันนะคะ ความคิดเห็นของ ที เค นี้ มาในฐานะของผู้บริโภคนะคะ คือคนที่จะต้องเสียเงินซื้อด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้มาในฐานะของ Beauty Guru เพราะว่า ที เค ไม่ใช่ Beauty Guru นะคะ การทำ YouTube ของ ที เค เนี่ย จุดประสงค์เลยคือเป็นผู้บริโภคคนหนึ่งนำสิ่งที่ประสบการณ์จากการใช้จริงๆใช้แล้วรู้สึกอย่างไรนำสิ่งนั้นเนี่ยมาพูดมาแชร์ให้ได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือ Too Faced Chocolate Bar Palette ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยมาในลักษณะกล่องเหล็กนะคะ พอเปิดมาปุ๊บอยู่ก็จะเจอกระจกที่คุณภาพโอเคนะคะ แล้วก็จะได้เจอกับตัวนี้แผ่นพลาสติกใสๆที่เขาบอกชื่อ บอกชื่อสีของ Eyeshadow มานะคะ บอกตามตรงเป็นสิ่งที่ annoy มากๆนะ อยากจะโยนทิ้งก็ไม่ได้นะ เพราะว่ายังอยากจะทราบชื่อสีอยู่นะคะ เพื่อประโยชน์ในการทำ tutorial ถ้าหากว่าจะต้องแต่งคนเดียวใช้คนเดียวเนี่ย ป่านนี้โยนทิ้งไปตั้งนานแล้วนะคะ annoy มากๆนะะมาพูดถึงตัวเนื้อสีกันบ้าง ประกอบไปด้วย Eyeshadow ทั้งหมด สิบหก เฉดสีนะคะ มีสีเนื้อด้าน หก เฉดสีอีก สิบ เฉดสีเนี่ยเป็นสี shimmer แล้วก็ glitter นะคะ จับคู่สีมาได้อย่างลงตัวมากๆสำหรับคนที่ชอบแต่งหน้าในโทนสีธรรมชาติแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่วายที่จะได้นอกเหนือจากสีธรรมชาติแล้วเนี่ย you ยังจะสามารถมีสีสีเบอร์รี่ สีเบอร์กันดี้แบบนี้นะคะ สีม่วงแล้วก็สีเขียวนะคะ รวมไปถึงสีทองอะไรแบบนี้ คือบอกได้เลยว่า palette นี้เนี่ยอยากจะแต่งหน้าให้ตั้งแต่เรียบร้อยที่สุดไปจนถึงแรดที่สุดเนี่ย สำเร็จนะคะทำจาก palette อันนี้ได้นะ เป็นอะไรที่ใช้เราชอบมากๆ แล้วก็ จุดเด่นของ Eyeshadow Palette ของ Too Faced อีกอันนึงเนี่ยก็คือเขามีกลิ่น ของโคโค่นะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของโคโค่แท้นะคะ ผงโกโก้นั่นเอง อยู่ใน Eyeshadow ด้วยนะคะ ข้อดีที่ดีมากๆของ Eyeshadow Palette ของ Too Faced อันนี้เนี่ยก็คือเป็น Eyeshadow ที่มีลักษณะเนื้อสัมผัสที่เป็น velvety มากๆนะคะ คือมีความนุ่มใช้แล้วเนี่ยมันเกลี่ยง่ายนะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็สีติดทนนานด้วย ต่อให้ยูไม่มีประสบการณ์ในการแต่งตามากๆนะคะ เพิ่งเริ่มต้นหรือว่าอะไรก็ช่างเนี่ย สิ่งสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้การแต่งตาของยูเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาเกลี่ยง่ายแล้วก็สีเขาเนี่ยเป็นสีโทนธรรมชาติที่ไม่ว่ายูจะจิ้มจิ้มจุ่มสีไหนไปกับสีไหนเนี่ยมันจะเข้ากันได้อย่างลงตัวพอดีนะคะ นั่นก็คือ คนที่ตาม ที เค มาประมาณครึ่งปีหลังเนี่ยคงจะได้ยิน ที เค พูดถึงสิ่งนี้มาไม่รู้ตั้งกี่รอบต่อกี่รอบแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกต้องการพูดถึงสิ่งนี้เนี่ยให้สำหรับสมาชิกใหม่ให้ได้ฟังกันนะคะ ส่วนตัวถัดมาที่อยากจะมาเปรียบเทียบกันเนี่ยเป็น Too Faced Semi Sweet Palette ตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยมากล่องแบบเดิมเลยลักษณะเหมือนเดิมแต่ว่าสีเนี่ยอ่อนลงนะคะ กล่องเหล็กหนาเท่าเดิมบางเท่าเดิมกว้างเท่าเดิมและยาวเท่าเดิมนะคะ เปิดมาก็เจอกระจกเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ Too Faced นำไปปรับปรุงนะคะ คิดว่า Too Faced เนี่ยฟังเสียงของผู้บริโภคและนำไปปรับปรุงเนี่ยก็คือไอแผ่นพลาสติกที่มันบอกชื่อสีเนี่ยมันหายไปนะคะ แล้วเขาก็พิมพ์ลงไปบนตัวแพคเกจจิ้งเลยบอกชื่อสี ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบ yes ขอบคุณมากที่ที่รับฟังเสียงของผู้บริโภคและนำสิ่งนี้ไปปรับปรุงนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้มา ในนี้เนี่ยเอ่ออายแชโดว์ประกอบไปด้วยเนื้อด้าน เจ็ด สีนะคะ แล้วก็อีก เก้า สีเนี่ยเป็นสี Shimmer Glitter นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่ outstanding เด้งออกมาเลยนะ ที่เปิดมาปุ๊บอยู่จะเห็นสีแรกเลยเนี่ย ก็เป็นสีฟ้าอันนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีฟ้าที่อยู่บนเปลือกตา ที เค ในวันนี้ด้วยนะ วันนี้ใช้ palette นี้แหละในการแต่งตานะคะ ใช้สีนี้นะคะ เป็นสี transition color นะคะ ใช้สีน้ำตาลเข้มเป็นสีคัดเบ้า สีดำสุดเนี่ยเป็นสีที่ ที เค ใช้ในการ สร้าง smoky effect นะคะ ใช้สีฟ้าในการเปลี่ยนสีเปลือกตาให้เป็นสีฟ้า แล้วก็ใช้สี butter pecan อันนี้ในการไฮไลท์ใต้ท้องคิ้วนะคะ คุณภาพแบบเดิมเลยนะ ที เค เคยได้ยินคน Review บอกว่าสีมันไม่แน่นเท่ากับอันเดิม ที เค ไม่รู้ว่า เอาอะไรมาพูดนะสำหรับตัว ที เค ใช้แล้วรู้สึกว่าสีแน่นเหมือนเดิมนะ เดี๋ยว ที เค ยูจะได้เห็นในจาก swatch สีที่ ที เค ทำให้ดูนะคะ สีก็แน่น แล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยยังเป็นเนื้อผลิตภัณฑ์ที่มีความนิ่มนะคะ เกลี่ยง่าย สิ่งที่มันหายไปเนี่ยก็คือ วาไรตี้ของสีนะ อันเดิมเนี่ยอย่างที่เห็นกันเมื่อสักครู่นี้มันจะมีสีม่วง สีแดง สีเขียวนะคะ แล้วก็สีทองที่มันอยู่ในนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะได้หลายลุคมากกว่า แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะมาเหมือนแบบ plain เลยอะเป็นแบบน้ำตาลล้วนซะมากนะคะ มีสีที่มันเด้งขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็คือสีฟ้าอันนี้ แล้วก็สีที่เป็นประโยชน์มากๆเลยเนี่ยก็คือสีดำอันนี้สำหรับสาวๆที่ชอบแต่ง smoky F ที่เป็นแบบ smoky eye นะคะ มีสองอันนี้เองที่มันรู้สึกว่ามัน outstanding มาจาก อันเดิมนะคะ ตัว original แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะบอกว่าอย่างไรก็แล้วแต่ มาถึงข้อสรุปแล้วหนักใจมากในการสรุปอันนี้นะคะ เพราะว่า จะบอกว่าเลือกเลยไม่ว่าสีใดสีหนึ่งไม่ว่ามีอันไหนยูจะไม่ผิดหวังนะคะในคุณภาพและสีที่ยูเลือกแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะบอกว่ามีความจำเป็นไหมที่จะต้องมีทั้งสองถ้าหากว่ายูเป็นคนเพียงแค่แต่งตาได้อยากได้ Eyeshadow Palette ที่ได้โทนสีธรรมชาติดีๆที่ดีมากๆอาจจะดีที่สุดสักอันนึงเนี่ย เลือกเลยนะคะอันใดอันหนึ่งบอกเลยว่าไม่มีทางผิดหวังถาม ที เค ว่าชอบสิ่งใดมากที่สุดนะคะ ที เค ยังจะบอกว่า ที เค เนี่ยยังจะชอบตัวแรกอยู่นะคะเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้ได้หลายลุคมากกว่านะมีสีเขียวสีทองอันนี้สีม่วงและสีแดงอันนี้เนี่ยจะบอกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา create ได้หลายลุคมากกว่านะคะแต่พอมาจับตัวนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าสีดำมันก็จำเป็นนะนะสีฟ้าอันนี้ก็สวยดีนะคะแต่ว่าลุคที่ได้เนี่ยอาจจะได้น้อยกว่าตัวแรกที่ เอ่อตัว original แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกได้เลยว่าทั้งสองอัน มีอันไหนยูก็จะไม่รู้สึกเสียใจนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเลือกเนี่ย แนะนำว่าให้เลือกตามลักษณะของการใช้งานดีที่สุดนะคะ ถ้าหากว่าเป็นคนแต่งตาโทนสีน้ำตาลซะมากนะคะกับต้องการสีดำๆเพื่อมาทำ smoky eye เนี่ยตัวที่สองก็เป็นอะไรที่น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากกว่านะแต่ถ้าหากว่าอยากจะได้อันใดอันหนึ่งแล้วคุ้มกว่าได้ลุคที่มากกว่า ที เค จะเชียร์ไปหา เอ่อ Too Faced ตัว Original นะคะแล้วก็สำหรับเอ่อ Too Faced Semi Sweet Chocolate Bar Palette ตัวนี้เนี่ย ที เค ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยเนี่ยนำเข้าไปขายแล้วหรือยังนะคะแต่ว่าถ้ายังเนี่ยก็ไม่ต้องเดือดร้อนนะเดี๋ยว ที เค จะทำเสร็จจากคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยว ที เค จะไปทำคลิปแยกนะคะ อธิบายให้ละเอียดเลยว่าไอ้สิ่งของเหล่านี้เนี่ยถ้าจะซื้อที่อเมริกาเนี่ยควรจะไปซื้อที่ไหนดีนะคะซื้อที่ไหนดีซื้อที่ไหนถูกแล้วก็ จะแนะนำวิธีการจัดส่งให้ด้วยนะว่าซื้อแล้วสามารถส่งของกลับด้วยตัวเองโดยที่ไม่ผ่านคนกลางเนี่ยทำยังไงนะคะเริ่มจากวิธีการสมัครบนเว็บไซต์เลยไปจนถึงวิธีการจ่ายเงินนะคะเพราะว่าวิธีการจ่ายเงินบางคนก็ยังสับสนอยู่ว่าบัตรเดบิตคืออะไรคะบัตรเครดิตคืออะไรหนูไม่มีบัตรเครดิตบัตร เอ ที เอ็ม ใช้ได้ไหมคะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้น subscribe channel ของ ที เค กันไว้นะคะเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังข่าวสารอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอ Review อะไรแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมคลิกไลค์ให้ ที เค ด้วยนะคะและยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ